ไพ่ใบไหนที่บ่งบอกว่าเป็นคนปากจัดนะ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในวันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของวิธีดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่กันนะครับโดยในวันนี้ถามเข้ามาว่าไพ่ใบไหนที่บ่งบอกว่าเป็นคนปากจัดคนที่คำพูดแข็งกระด้างนะครับหรือว่าเป็นคนที่ปากคอเราะร้ายด้วยนะครับสำหรับไพ่ที่สื่อถึงว่าเป็นคนปากจัดนั้นได้แก่ไพ่ราชินีดาบและไพ่สามดาบเพราะว่าไพ่ราชินีดาบนั้นเป็นลักษณะของคนที่เป็นคนแข็งยอมหักไม่ยอมงอ นอกจากนั้นราชินีดาบยังเป็นคนเถียงเก่งเป็นคนโต้เถียงเก่งไม่ยอมอะไรง่ายๆส่วนไพ่สามดาบนั้นหมายถึงทั้งคำพูดและการกระทำที่ทำร้ายจิตใจคนอื่นจึงทำให้ไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็นคนปากจัด ไพ่ราชินีดาบและไพ่สามดาบโดยเฉพาะเมื่อไพ่สองใบนี้ขึ้นพร้อมกันแล้วยิ่งบ่งบอกแน่ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นต้องเป็นคนปากจัดอย่างแน่นอนนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ